เอ๊ะทำไมมันไลฟ์สดแนวนอนไม่ได้วะ งงงง สวัสดีครับ เอ๊ะทำไมมันไลฟ์สดแนวนอนไม่ได้วะงงวะ
อะไรจะทำอะไร
ฮะ
ไม่จะทำอะไร
ไลฟ์สด
ไล่ไล่สุดเลย
ไลฟ์สดนี่แหละ
ไหน
นี่ สวัสดีคนดูหกสิบหกคนครับ
ไหนไล่สุด
นี่ไง
แล้วเก็บอะไรไล่ไล่สุดอะไรกี่ร้อนเนี่ย
ฮะ
กี่ร้อนเนี่ย
เหงาไงวันนี้ไม่มีคลิปลง
มาไล่สุด
สวัสดีครับสวัสดี
กูร้องไห้แล้ว
เฮ้ยจะร้องไห้ทำไมหนุ่มไม่ต้องร้อง
ใจเลยเนี่ย
หนุ่มน้อยคอยรักใครๆเขายังรู้เลยคนดูเขายังรู้เลยว่าหนุ่มน้อยคอยรักหนุ่มน้อย ไหนไขข้อข้องใจดิอกหักจริงไหมบอกน้องๆเขาหน่อยดิ ฮะ อกหักไหมบอกน้องๆเขาหน่อยดิ
มันจะหาอะไรรอขนาดนี้
ได้อกหักไหม
รอขนาดนี้ใครจะ
อืม สวัสดีครับสวัสดีหนุ่มน้อยคอยรัก
ไหนใครดูบ้างเฟซกัน
สวัสดีผมยังเอาสวัสดีครับสวัสดีเอ้ยนนน้อย
สวัสดีคนเลย
นนน้อย
ร้อนมาดูช่องไอ้อ้วน
<coughs> อืม สวัสดีครับเอาสายรถเข้าบ้านวันนี้ใช้ขี้ข้าเก็บรถอยู่ครับผมนี่
ช่องมันไม่ได้มีอะไรดีเลย
นี่วันนี้ใช้ขี้ข้าเก็บรถอยู่มันไลฟ์สดแนวนอนไม่ได้วะงงวะเป็นไรวะ โทรศัพท์พังเหรอวะ
ที่ไหน
ช่างหนุ่มยังสูบม้าอยู่ป่ะครับก็เรื่อยๆยังเลิกยังวะ
ยัง
ยังไม่เลิกหรอกเนาะ
ช่วงนี้งานมันถูกมันสูบมันก็
นี่อยากดูคันไหนอยากดูคันไหนเม้นมาไว้เม้นมาไว้เดี๋ยวจะมาตามตอบเน็ตช้าไหมเน็ต lag ไหม
ปีหน้าเนี่ย
ยืมโทรศัพท์ดูหน่อยดิว่าเน็ต lag ไหม
คันนี้ได้ติดเครื่องพวกเนี้ย
เอออันนั้นรถเขา
เสร็จแล้ว
เออฟ้ารอเลยวะ
โอ้ต้องแทงจริง
เอ๊ะทำไมหัวโตเลยวะกล้องมันเป็นเลนส์วายเฉยเลยวะ
แทง
เง
ซื้อฝาดิ ห้านี้เลย
ฮะ ถือทำอะไร
จับหน้าเลยปุ๊บ
อี เจอกันที่เดิมครับ
ใช่
โอ้ไม่ได้ไปช่วงนี้ หนุ่มน้อยจะวิ่งไปเข้ากรุงเทพไปเอาอะไรแล้วนี่วันนี้
เอ็กอาร์ เออ
วันนี้จะไปเอาของ นี่ครับ อยากดูเครื่องไหนร้อยยี่ห้ามีหนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ดเจ็ดเครื่องเดี๋ยวพามาดูใครอยากให้ผมขโมยอะไรไปแจกก็บอกได้นะครับผมในห้องนี้ ไอ้หนุ่มในห้องนี้มึงไม่น่าได้ใช้อะไรหรอกเนาะกูขอเด้อ <laughs> นี่ครับ รถมีกี่คันครับ รอดูคลิปอยู่นะครับจัดไปครับรอดูคลิปเอาเด้ออันนี้เงาเงามาคุยกันเฉยๆ สวัสดีครับ ไม่ดูแล้วรถดูสูบม้าดีกว่าไอ้หนุ่มในสูบมันต้องใช้ฟอยล์ยี่ห้อแล้วถึงเดียวลองบอกน้องๆหน่อย
อ่ะ
ใช้ฟอยล์ยี่ห้ออะไรดีเอา
กองทิพย์
กอง อันเจ็ดจุดหนึ่งยังไม่ออกเลยเมื่อก่อน
เออฟันเป็นไร
กองที่เจ็ดจุดหนึ่งลอกน้ำลอกน้ำฮัลโหล
ฟันเป็นไร สวัสดีครับ เลยมีรถกี่คันในร้านมีรถกี่คันเดาๆว่าประมาณยี่สิบครับ
เท่าที่เห็นเลยครับ
แคมร้านช่างหนุ่มกี่บาทครับรวมส่งเอ้ยรวมใส่รวมใส่กี่บาทหน้าร้าน
แปดร้อย
แปดร้อยลดให้เขาหน่อยไป
โอ้ลดให้แล้วจากเก้าร้อยเนาะ
อ๋อจะเก้าร้อยเหลือแปดร้อยนะครับหน้าร้านมาเลยรวมรวมใส่รวมใส่ไม่ใช่รวมส่ง
กินอยู่กับเองเองกินเลย
ผมว่าหนุ่มน้อยไม่ได้ทำงานเลยดูจากชุดพร้อมเที่ยวเลยมันเลิกเที่ยวแล้วมันเป็นคนดีแล้วโอ้ว่าบาปมัน
ดูมือเหรอไม่ได้ทำงานแล้วดูมือ
อยากดู เค อาร์ พี่ เค อาร์ พี่โคตรเลงอะบอกเลยจริง
ใครว่าอ๋อ อ๋อ
อยากดู เค อาร์ พี่จัดไปลูกห้าสามงบเท่าไหร่ครับถามหน่อย
ครับที่ไหน
ห้าสามเนี่ยเขาถามมาโคตรเยอะ
สามพันห้าสามพันห้าถึงสี่พัน
สามพันห้ากับสี่พันห้านะมีสองชุดให้เลือกหมดเลย
มั่วสามห้ากับสี่พัน
เอ้าไหนบอกสี่พันห้าอ๋อลดแล้วเออราคามันลดไปมีสามพันห้ากับสี่พันนะครับชุดห้าสามถ้ารวมท่ออ่ะ เออมีคนเขาถามถ้ารวมท่ออ่ะ ลืมลืม
ห้าพันแปด
ถ้ารวมท่อประมาณห้าพันแปดนะครับผม ผมว่าอยากดู เค อาร์
เอฟ ซี จากพัทยา เอฟ ซี อ้วนนะอย่าไปหา เอฟ ซี มัน
อยู่
เปลือง
ใครอยากเห็นผมเผาไอ้หนุ่มตอนนอนนะเวลามันนอนหลับอะ จริง จะเผามันให้ดูเลย ไม่ได้ว่าจุดไฟเผานะเผาความเหี้ยมันนะ นี่มันกำลังขยันนะครับช่วงนี้นี่รถในร้านก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวพามาดู
ดูรถได้เดี๋ยวดูรองเท้า
เออ นี่เพิ่งไปจัดหมวกมาหรอไหม อือโชว์หมวกก่อน นี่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  เดี๋ยวพามาดูคันนี้วันหลังไอ้หนุ่มเมื่อไหร่จะได้ test อีกนี่คันนี้
ฮะ
เมื่อไหร่คันนี้จะได้ test อีกวะ
จะได้เห็นแล้ว
นานไหม
ไม่นาน
อยากดูร้อยยี่ห้าสีน้ำเงินสีน้ำเงินคันไหนคัน คันคันคันรถลิเกใช่ไหมสีน้ำเงินรถไอแว่นใช่ไหม
ใช่
น่าจะใช่แหละเขาอยากดู
นั่นเดี๋ยวเลยแหละไปข้างเสา
อืม ชุดหกสิบชักสามเท่าไหร่ครับ ห้าเก้าชักสามเลยกระทืนเนี่ยประมาณนั่นแหละ ในร้านคันไหนแรงสุดครับ ในร้านคันไหนแรงสุด
อันนี้ครับ
รถพี่รถพี่
มันยังไม่มีมันยังไม่มีใครคิดได้สักคันเดียวเลย
เอ็มนี่เอ็มขาวแรงสุด
เอาส่วนบ้านเลย
ผมทักไปหาไม่ตอบเลยพี่ไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์เลยครับผมใครจะให้รับเพื่อนก็ add เฟซมาแล้วก็ทักมาใน inbox ไปกดติดดาว
บ้าถ้าเรากดถ้าเรากดติดตามก่อน
กดติดดาวแล้ว ส่ง cap รูปส่งมาเลยเดี๋ยวจะมานั่งรับ add คนที่ส่งมานะครับ
เฮ้ยพี่ปอคนดังไอ้เนี่ย
จี พี เอส ดีมช่างหนุ่มเท่าไหร่ร้อยยี่สิบครับได้แค่นั้นแหละตอนนี้ยังไม่ได้ไล่ช่วงนี้ติดมันติด ถ้ามันไม่ติดนะมีร้อยห้าสิบเอ็ดร้อยห้าสิบสองเวลาก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองมานี่แหละไม่เคย ยังไม่ขึ้นไปกว่านี้ยังไม่ลงไปกว่านี้เนาะ ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองอะประมาณนี้แหละมันจะอยู่ตัวเลขแค่นี้แหละให้ห้าเลขเลย
กูท้องอ่ะ
ร้อยห้าสีม่วงครับร้อยห้าสีม่วงเป็นสังไปแล้วครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวปลุกผีรอก่อน เวฟร้อยห้าลูกห้าแปดชักห้าส่งงานเท่าไหร่ครับ ห้าแปดชักห้าก็สัมห้าเก้าชักห้าแล้ว ไล่ๆกันกระทืนเลยก็ทำห้าเก้าชักห้าไปเลย มันอยู่ในเวทที่แบบคนหาเจอแล้วเนาะ ก็ส่งอยู่ร้อยหกสิบห้าบวกนะครับลดหนักนะ
โลจีพีโลเดียวนะ
จีพีโลหนึ่ง
โลหนึ่งคือร้อยหกห้าบวกนะไม่ใช่บอกเขาว่าส่งโลร้อยหกห้าบวกเขาถามว่าขึ้นตอนไหนอีกเลย
อ๋อโลเดียวนะแค่โลเดียวร้อยหกสิบบวกอะ
แล้วที่เหลือก็หมอบยาวๆ
ที่เหลือแถม ที่เหลือแถมเลยว่ามันจะแถมได้เท่าไหร่พี่พี่ไล่รถพี่ไล่ให้แค่โลเดียว
เฮ้ยพี่ไม่ยากเลย
ดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ของครับหกชักห้าจบที่เท่าไหร่ครับวานปาวานเคยรับหกชักห้ายังวะ
สองหมื่นกว่าบาท
ปาวานสองหมื่นกว่าบาทนะครับเอ้ยปาวานมันต้องเปลี่ยนกล่องด้วยไม่ใช่เหรอ
ก็สองหมื่นกว่าบาทใส่กล่องนี่แบบ
อ๋อใส่กล่องแมป ทำชุดไฟ เอส สี่ ไม่ได้เหรอปาวานทำได้ไหม
ก็ขยับขยับขยับไปเอาเลย
อืมปาวานสองหมื่นกว่าบาทนะครับถ้าจะให้ทำ
ก็เปลี่ยนสอบไปอะไรพร้อมอ่ะ
หกชักห้าพร้อมเออพร้อมแรง สวัสดีครับ พี่ครับยกล้อเวฟร้อยสิบพี่ยกล้อยังไม่ค่อยเก่ง ร้อยสิบลูกห้าหกส่งเท่าไหร่ร้อยสิบห้าหกไม่ชัก มันดิ่งได้เท่าไหร่วะ
เอาห้าห้าบวกจีพีเลย
ร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับประมาณนั้นนะครับผม
เหมือน
ถ้าไล่รถส่ง จี พี เอส นะก็จะประมาณอย่างนั้นแหละ
แต่มันต้องใช้เวลานะ
อืมมันต้องใช้เวลานะพวกนี้
ไม่ใช่
พี่ครับยกล้อเวฟร้อยสิบโอ้ยาก
วันสอง
ห้าเจ็ดชักสามงบเท่าไหร่ห้าเจ็ดชักสามร้อยยี่ห้าห้าเจ็ดชักสามเท่าไหร่วะ
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งห้าเจ็ดชักสามหมื่นหนึ่งครบชุดคาบู
ครบชุดเลย ใช่
คาบูท่อได้ไหม
ไม่ได้เข้าได้คือรู้ได้
ไม่ได้ท่อแต่ได้คาบูได้เออทุกอย่าง
มันก็ต้องได้บาวได้อะไรอยู่แล้วไง
ใช่ไม่ได้แต่ท่อ เห็นพี่บอยในเมืองคอมครับ
เห็นพี่ปอนะ
ห้าหกไม่ชักต้องใส่สเตอร์เท่าไหร่ครับ
มันอยู่ที่คนไล่ครับ
อืมมันอยู่ที่คนไล่อย่าไปไล่สเตอร์ตามเพื่อนให้ไล่ตามรถตัวเองกับตัวเองขี่
อย่าไปใส่สเตอร์ตามเพื่อนเราใส่สเตอร์ตามเครื่อง
อืมใส่ตามเครื่องแล้วก็ตามน้ำหนักตัวเองอะ แคมลูกห้าสิบมิลเท่าไหร่ครับแคมลูกห้าสิบมิลมีไหมวะในตู้ แจกครับแจกแคมลูกห้าสิบมิลแจกครับ เอ้ยกูแจกจริงนะเว้ยนี่ เดี๋ยวพี่แจกวันหลังผมแจกผ่านช่องผมเลยไปติดตามเฟซผมไว้เดี๋ยวผมจะแจกทางช่องผมเด้อ ทุกคน อยากเห็นคลิปช่างหนุ่มเทสรถผมอ่านไม่ทันนะบางทีแบบมันมันขึ้นมาเร็วมากเลยนะเอาจริงๆตอนเนี้ย แคม ดีมห้าเจ็ดชักห้างบเท่าไหร่ครับ ไอ้หนุ่มดีมห้าเจ็ดชักห้าเท่าไหร่วะ แป๊บมันติดอยู่แป๊บหนึ่ง ผมอยากเห็นคลิปช่างหนุ่มเทสรถรอครับผมใกล้แล้วใกล้แล้ว ทักหาหนุ่มเลยนะทักหาหนุ่มเลยนั่นน่ะ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกคน วันนี้มาไลฟ์สดคุยกันเนาะไม่ได้ถ่ายคลิปเลยวันนี้ ผมเป็นคนถ่ายคลิปวันต่อวันเลยนะ ผม ไม่ได้แบบมาดองคลิป ก็อาจจะเงาๆเลยนะครับ ว่าช่วงนี้ฝนตกพายุเข้านะครับ พายุชื่ออะไรวะลืมว่ะอะไรหอมๆวะ พายุอะไรนะ ดอหอมอะไรหรือเปล่าไม่รู้ที่เขาพูดเล่นๆกันนะ เวฟร้อยสิบไอห้าแปดชักห้างบเท่าไหร่ครับนุ่ม ไอ้นุ่ม ร้อยสิบไอห้าแปดชักห้า หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดเอ้ย ร้อยสิบไอสองหมื่นนะครับ มันต้องมี ทำมัดไฟทำแถบไฟใหม่ทำอะไรใหม่ มันเยอะอะร้อยสิบอะ มันมีกล่องมีอะไรด้วยไงพวกนี้ อยากดูร้อยยี่ห้าลิกีครับรอก่อนครับผมมีเห็นอยู่หลายคันอยู่ตอนนี้กำลังขึ้นโครงเจอกันทริปภูทับเบิกนะครับทริปน้ำไม่อาบภูทับเบิกเจอกัน ร้อยห้าคาบูหกชักห้าเท่าไหร่ครับหกชักห้าสองหมื่น สองหมื่นเท่าไหร่วะ สองหมื่นเป๊ะหกชักห้าได้ทุกอย่าง เจ็ดสิบชักสามโอ้โหมัน ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ เจ็ดสิบชักเก้าก็ลองทักมาคุยกันดูครับทักไปเฟซมาเลยนะหนุ่มน้อยมันอาจจะตอบดึงไม่ตอบดึงมันก็คนทักมาเยอะเนาะมันอาจจะตอบทันดึงไม่ทันดึง เอา เค อาร์ พี่ไปแข่งกับเซอร์บิโก้ช่างหิงเอาอะไรมาคิดครับ รถผมให้มันวิ่งถึงร้อยยี่ผมก็ดีใจแล้วผมบอกเลย พี่ปอไปภูทับเบิกวันไหนครับไปภูทับเบิกก็ไปพร้อมเขาแหละครับ ไปพร้อมทริปใหญ่อะทริปของทริปน้ำไม่อาบอะน่าจะเจอกัน ขอติ๊กเกอร์ช่องแนวมาฝากไว้ลงกึ่งพี่เจกฝากกับช่างเทิงก็ได้ได้ครับผมเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวเอาไปฝากไว้ให้ ร้อยยี่ห้าห้าเก้าชักห้าเท่าไหร่ ห้าเก้าชักห้าก็อยู่หมื่นเจ็ดครับได้ทุกอย่างทุกอย่างเลยนะแต่ถ้า ก็รวมทุกอย่างพร้อมส่ง จี พี เอส แต่ถ้าเราไม่เอาอะไรก็มาคุยกันได้นะครับพวกนี้พวกไม่เอาท่อไม่เอาอะไรเงี้ย ยังเห็นเด็กช่างหนุ่มครับไอ้หนุ่ม หนุ่ม คอมเมนต์ว่าอยากเห็นเด็กช่างหนุ่มอ่ะเอาไงดีวะไม่ต้องหรอกเนาะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กักไว้อยู่กักไว้อยู่รอแทงโต๊ด ร้อยห้าลูกหกสอนจากฮะ มีคนเดียวชื่ออะไร ตัว เอ ตัว เอ อ่ะพี่ก็สงสัยอยู่นะครับที่มันชอบโพสตัว เอ ว่าคือใครนะครับผม ร้อยห้าห้าเก้าชักห้าแปลงหัวฉีดเท่าไหร่ครับ รถทำอะไรมาแล้วล่ะนั่นแหละคือประเด็นเลย ทุกอย่างเริ่มใหม่ดีสุดนะครับผม เอฟ ซี ชิงหนุ่มครับ เอฟ ซี ชิงหนุ่มอยากเจอตัวจริง เอฟ ซี หนุ่ม อีใครใครก็ เอฟ ซี หนุ่มเสียดายแท้ไม่มีใคร เอฟ ซี ผมเลย เห็น เค อาร์ พี่ปอแข่งกับ อยากเห็น เค อาร์ พี่ปอวิ่งกับเซอร์พี่โอชนาทิพย์โอ้โห น้องครับพี่ไม่อยากจะคุยครับน้องๆนี่ครับ weight เท่ากันครับ weight เดียวกันเลย พี่ไม่อยากจะคุยครับผม
ก็แดกอะครับน้องๆไม่ต้องคุยหรอก
มาก่อนนะครับ นั่งขับพี่ก็แดกนะครับผมช่วงไม่ช่วงหมอบหมอบกันธรรมดาพี่ก็แดกล่าสุดรถพี่ไปลงสเตอร์มาพี่ก็โดดนอนแดกนะครับผมก็คือ เขาบอกว่าพี่โดดนอนเขาเลยตามไม่ทัน รถหลังถนนไม่ไม่มีกติกาถูกป่ะใช่ไหมทุกคน
โอ้ไอ้รถ รถรถ รถ รถนี่นั่งนั่งขับไปยังแซงอ่ะเอา
ดู ฮะ
เออหมอบแซงนะแต่โดดนอนนี่โดดนอนไม่ได้
ห้าเกียร์ผมสู้ผมสู้เขาไม่ได้แค่เกียร์ห้าเกียร์หกรถผมแรงกว่าเยอะ รถผมท้ายลึกๆอ่ะท้ายลึกๆอ่ะบอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอดูใหม่
เอารอดูใหม่คิดว่าสองคนแข่งกันใครชนะเม่นมาเลย
ภูระเบิดครับภูระเบิดภูระเบิด
ภูทับเบิกใครก็ถึงเอา เขาแข่งกันรถเขาแข่งกันแข่งกันโลสองโลแค่นั้นแหละอันนี้จะพาแข่งสิบโลใครจะไปแข่งด้วยรถผมทำมาแบบเล่นมันๆไม่ใช่แบบว่าโอ้แช่มันก็แช่ได้อยู่แต่ใครจะไปแช่ขนาดนั้น นี่น้องก็ถามมาไงคือ
ไหน
ก็ตอบเข้าไปนี่อยากเห็นเคอาร์พี่ปอวิ่งกับเซอร์พี่โอชนาทิพย์และสดอยู่ใน
ไลฟ์สดอยู่ไหนนี่
YouTube
อ๋อ
สวัสดีครับกล้องมันมัวจังวะเดี๋ยวเช็ดกล้องก่อน
ไหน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 วะ ไหนอะไรไหน
คอมเมนต์เนี่ยโอ้โหน้องพี่แบบอยากแคปไว้อะเดี๋ยวพี่แคปไว้ก่อนนะไปโพสต์ก่อนโอ้ ยอมยอมรับไหมว่าโดน
ไม่ครับน้อง
โอ้โห ไม่ยอมรับความจริงเนาะต้องถามไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเห็นกับตานะครับผม พี่ครับสอบถามจริงๆครับรอบร้อยสิบไอห้าเจ็ดชักสาม ไอ้หนุ่มร้อยสิบไอห้าเจ็ดชักสามเรือนซีบีด้วยเท่าไหร่ มือหนึ่ง ทำไมพี่ปอไม่ถ่ายคลิปกับพี่โอมครับก็ไปอยู่นะครับผมแต่ไม่ค่อยได้ถ่ายช่วงนี้ งานแกเยอะ ก็คุยด้วยไง เดี๋ยวเปิดประตูไปถามก็ได้ สวัสดีครับแคมร้อยสิบไอรวมสายแปดร้อยโปรนี้หมดตอนไหนครับ ยังไม่หมดครับเข้ามาได้เรื่อยๆมาเลย เอฟ ซี คอมครับ สวัสดีครับเมื่อกี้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 เน็ตหลุดเน็ตหลุดมาแล้วมาแล้ว
คนดูกี่คน
ห้าสิบกว่าเอง
โอ้ทำไมคนดูน้อยจังวะ
พี่ปอชนะดีครับ เอฟ ซี บอกเห็นไหมน้องเขายังรู้เรื่องว่าใครชนะถูกไหม บอกช่ำหนุ่มมาแถวมหาชัยเดชผมพาเลี้ยงข้าว วันหลังวันหลังเจอกันช่างหนุ่มไปไหนช่างหนุ่มอยู่ในห้องจัดเด็กมันจัดเด็กอยู่ ให้พี่ปอให้พี่หนุ่มตอบแชทไหนไป มันไปไหนก็ไม่รู้ครับแต่ว่ามันตอบอยู่นะมันตอบแต่มันตอบช้าคนแรงขนาดพี่ทักไปแท้ๆมันยังไม่ตอบเลยคิดอะไรมากต้องมาหาถึงบ้านเนี่ย
ไหน
อะไร น้ำอยู่นู่นลุง
น้ำเอียงยาสูบเนี่ย
ตกลงใครแพ้เอาพูดก่อนเอาพูดความจริงก่อนถึงจะให้สูบเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวดูใหม่นะครับ
เอาเอาเอาที่ผ่านมาสองรอบอะใครแพ้ เอาไม่ตอบเลยเอาด้วยโอ้เสียใจ พี่ เขาจะด่าก็บอก มามาครับกินลาบกิน ผมเป็นเพื่อนในเฟซพี่อยู่ครับสัญชัยรอดูครับว่าใครจะโดนเช็คอิน <laughs> อยากเห็นร้อยยี่ห้าสายคีนสีดำแดง สายคีนดำแดงอ๋ออยู่ข้างในครับ เดี๋ยวพาดูวันหลัง วันนี้มาคุยกันเฉยๆมีชุดคิดเวฟร้อยยี่ห้าอาลูกห้าหกชุดคิดชุดคิดน่าจะประมาณสี่พันห้าห้าพันห้าประมาณนี้นะครับ เอ้ย มันต้องฝาด้วยเออประมาณหกพันมันได้ต้องได้ฝาได้อะไรด้วยนะ ประมาณสี่พันห้าห้าพันนี่ครับ ไม่เกินนี้หรอกดูทรงละ ขอบคุณที่จบคำถามผมส่งเครื่องไปแน่ครับ ทักหาหนุ่มเลยนะครับ เอ็ม เอห้าสี่ชักเดิมเท่าไหร่ลูกห้าสี่ชักเดิมก็ต้องมีแคม น่าประมาณสามพันกว่าบาทสี่พันมานี้ไม่เกินนี้หรอก เอ็มขาวพี่แรงพี่แรงสุดแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่นะ นี่นะ ใครจะเอามาเอากับมันเดอร์ นี่นะ ฮะ เสร็จแล้วนี่ นี่นะ ใครจะเอามาเอากับมันเดอร์ นี่นะ เอาไว้ให้เลยนะ มาเอากับมันเลยนะ ใครจะเอานะ หรือใครเจอกันก็บอกก็ได้นะ บางทีพี่ก็มีติดตัวบางทีก็หมดนะ ในยาสูบเหรอ ยาสูบหายไปใส่ปะ หกชักห้าสองหมื่นนะครับผม รีวิวบ้านช่างหนุ่มครับ เดี๋ยวเราพารีวิวทุกห้องเลย มันจัดเด็กอยู่ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้ อยากได้สติกเกอร์ อยากได้สติกเกอร์ มาทักหาทักหามันดูครับผม ผมให้มันไปแล้ว <coughs> โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่วันหน้า อยากดูคลิปกันไหนเม้นมาไว้เยอะเม้นมาเลย เม้นมาเดี๋ยวจะพาดูแบบจัดเต็ม เพราะว่าถ้าไลฟ์สดอย่างนี้เน็ตมันไม่ดีภาพก็ไม่ชัดอะไรก็ไม่คือนะครับผมก็ มันก็ได้แค่นี้เลยเนาะแล้วเจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวลงคลิปไปดูอยากดูคันไหน แล้วล่าสุดนี้เดี๋ยวพาไปดูร้อยยี่ห้า หัว ซี บี เขา test ด้วยอาจจะได้ดูเขา test คืนนี้เลยไปแล้วเจอกันใหม่ครับผมเดี๋ยวครับ